ดีต้อนรับเข้าสู่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสุพรรณบุรีค่ะดิฉันชุลีรัตน์ กลิ่นมาลานะคะเป็นนักวิชาการวัฒนธรรมวันนี้ก็ท่านหัวหน้ามอบหมายให้บรรยายนำชมคณะของท่านนะคะก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้ต้อนรับคณะทุกท่านเลยวันนี้สวยๆทุกคนเลยนะคะค่ะในส่วนของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะเป็นหน่วยงานภาครัฐนะคะซึ่งตกอยู่กับกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมค่ะมีเรื่องราวการจัดแสดงทุกเรื่องของเมืองสุพรรณเลยทีเดียวนะคะ
เราพร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นกิจกรรมที่เราจะต้องพาคณะเอ่อคณะสอรดไปทัศนศึกษากันนะคะ
ค่ะ ทัศนศึกษา ค่ะ ค่ะ
พร้อมเดินทางค่ะเรามีรถทั้งหมดรถบัสหกคันค่ะ
พร้อมค่ะ หกคัน
ไปเล้
ได
ยแล้วน้องคันไหน
จากอบจสนับสนุนค่ะ
โอเค
ความภูมิใจที่จะนำเสนอท่านค่ะมีหลากหลายมีชนชาติพันธุ์ มีมีชาติพันธุ์ต่างๆมีนักร้องลูกทุ่งของสุพรรณบุรีตั้งแต่
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปเข้าชมจุดแรกก็คือพิพิธภัณฑ์แห่งชาติของจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
นะคะโชเฟอร์ศูนย์เก้าสองเจ็ดเจ็ดเก้าห้าสองสองหกนะคะ
เนื่องจากสถานที่ต่างๆที่จะนำเสนอให้สตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนได้เข้าชมนั้นจะมีความสำคัญมีความแตกต่างไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราก็จะขอนำเสนอเป็น อี พี ไปนะคะ อี พี นี้ก็จะขอนำเสนอให้ชมพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงพิพิธภัณฑ์แห่งชาติในเมืองสุพรรณแล้วนะคะ คณะสตรีอาสาสมัครของเราก็พร้อมเข้าชมค่ะค่ะ คณะต้อนรับนี่ ค่ะ
ประกอบไปด้วยสองชั้นด้วยกันค่ะทางเข้าอยู่ทางด้านนี้นะคะชั้นล่างสามห้องชั้นบนอีกหกห้องจัดแสดงด้วยกันค่ะด้านในจุดบริการส่วนอื่นๆของพิพิธภัณฑ์ก็จะประกอบไปด้วยร้านจำหน่ายของที่ระลึกนะคะ
มาถึงแล้วนะคะพิพิธภัณฑ์แห่งชาติจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะตอนนี้คณะของเราก็ได้เข้ามา
เรามีน้ำหอมนะคะที่เป็นของมือค่ะขึ้นก่อนขึ้นบันไดชั้นสองก็อยู่ซ้ายมือนะคะพอขึ้นบันไดชั้นสองไปแล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่อีกหนึ่งจุดคือขวามือนั่นเองค่ะด้านด้านบนเนี่ยจะมีห้องจัดแสดงที่พื้นเป็นกระจกนะคะหลายท่านอาจจะไม่กล้าเดินค่ะด้านในจะขอความร่วมมือนะคะ
ฟังคำบรรยายจากน้อง
รบกวนหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับสิ่งของที่จัดแสดงนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าเป็นโบราณวัตถุบางอย่างที่เราต้องสงวนรักษาไว้นะคะเรียนเชิญได้เลยค่ะ ค่ะในส่วนของห้องแรกนะคะ ห้องแรก ห้องนี้กำเนิดและพัฒนาการของจังหวัดสุพรรณบุรี หลายท่านเป็นคนสุพรรณทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ ไม่ใช่เลย ยินดีมากๆเลยนะคะ เราจะได้เผยแพร่เรื่องราวของจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ห้องนี้สุพรรณบุรีสันนิษฐานว่ามีการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ตั้งแต่ยุคหินใหม่นะคะ หรือว่าประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน ปีมาแล้วค่ะ โดยมนุษย์ยุคหินใหม่เขาใช้สิ่งของอะไรกันบ้างท่านสามารถชมได้ที่ตู้ด้านโน้นนะคะ ก็จะมีหม้อมีดงหม้อสามขานะคะพอเข้าสู่สุพรรณในช่วงประวัติศาสตร์ก็จะมีเรื่องราวอย่างเช่นที่อำเภออู่ทอง
ความเป็นมาของจังหวัดสุพรรณนะคะ เราก็จะมีตั้งแต่ในสมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์นะคะ สมัยหินใหม่ สมัยโลหะและสุวรรณภูมินะคะ แล้วก็จะมีสิ่งของ
สัมผัสโดยจะเห็นเกี่ยวกับเครื่องเครื่องแต่งกายนะคะ เครื่องแต่งกาย นี่คณะสตรีอาสาสมัครของเรามาจากจังหวัดไหน
ตั้งแต่ห้องนี้เป็นต้นไปจะเป็นการจัดแสดงในรูปของหุ่นจำลองนะคะ
สระแก้วค่ะยินดี
รูปแบบบ้านจำลองสิ่งของ
ค่ะ
ด้านนี้แล้วก็จะมีชาวไทยพวนจะ สิ่งที่โดดเด่นของเขาจะเป็นการทำขนมต่างๆนะคะ อันนี้เป็นประเพณีของเขานะคะ แล้วก็เดี๋ยวด้านในนะคะ ก็จะเป็นหุ่นจำลองสิ่งของ
หิวกาแฟจังเล
แล้วก็
ย ยกล้อยกล้อ ค่ะ เลือกได้เลยค่ะ
นะคะ สายจีนค่ะ
อันนี้
ชาวจีนส่วนใหญ่ที่เป็นจีนแต้จิ๋วนะคะ
อันนี้เชื้อสายจีนค่ะมีไส้
ส่วนมากเนี่ยก็จะมาเปิดเป็นประกอบอาชีพค้าขายเป็นส่วนใหญ่นะคะอ่าอย่างมีเป็นร้านขายกาแฟนะคะแล้วก็ร้านติดกันจะเป็นร้านขายของชำค่ะ
อืม ร้านค้า
ไปนะคะจะเป็นชาวไทยพวนหรือว่าลาวพวนนะคะอ่ากลุ่มนี้ก็อพยพเข้ามาอยู่อาศัยในประเทศไทยตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่สามค่ะ และถัดต่อเนื่องไปนะคะ จะอยู่ทางด้านขวามือจะเป็นชาวไทยทรงดำหรือเรียกอีกอย่างว่าลาวทรงนะคะ กลุ่มนี้ก็ จะมีลักษณะโดดเด่นในเรื่องของเครื่องเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย ส่วนใหญ่จะเป็นสีดำหรือว่าน้ำเงินเข้มนะคะ เชิญได้เลยค่ะ ค่ะเชิญด้านนี้ได้เลยค่ะ
อันนี้ห้องอะไรคะ
อันนี้ห้องศาสนศิลป์สุพรรณค่ะ หรือที่เราเรียกสั้นๆก็คือห้องพระนั่นเองนะคะ ซึ่งในห้องนี้ก็จะแสดงโบราณวัตถุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปนะคะ พระพิมพ์ต่างๆ หรือว่า
ห้องพื้นบ้านเมืองไทย